ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่อังจะพาไปดูฟาร์มจิ้งหรีดค่ะ จริงๆแล้วในภาคใต้ยังไม่ค่อยมีฟาร์มจิ้งหรีดที่เลี้ยงแบบจริงๆนะคะ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือหรืออีสานจะมีเยอะเลยค่ะ เท่าที่มีการสำรวจรวบรวมข้อมูลในปี 2022 กำลังผลิตของแต่ละฟาร์มก็มีอยู่ที่ประมาณ 150-200 กิโลต่อปีนะคะ บางที่ก็มากถึง 500 กิโลค่ะ วันนี้พี่อังจะพาไปดูฟาร์มจิ้งหรีดของเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เป็นฟาร์มเล็กๆ เลี้ยงในกล่องกระดาษที่ทำเองง่ายๆ แต่ที่เคยเห็นบางคนก็ใช้กล่องพลาสติก กล่องโฟม หรือว่าบ่อปูนซีเมนต์ค่ะ บางคนก็ไปซื้อไข่มาฟัก แต่บางคนก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์มา ปล่อยให้ผสมพันธุ์กันเอง แล้วก็ออกไข่ ฟักไข่ แล้วก็แยกพ่อแม่ออก เพื่อป้องกันการกินลูกตัวเองนะคะ อันนี้ก็มีเพื่อนบอกมาค่ะ พี่ยังเคยไปดูมาครั้งหนึ่ง ตอนที่ลูกจิ้งหรีดเพิ่งฟักออกมา ตัวเล็กมากๆ เท่ามดตัวเล็กๆเลยค่ะ แต่พอเริ่มโตส่งเสียงกันดังมาก อย่างไม่น่าเชื่อว่าสัตว์ตัวเล็กๆแค่นี้จะมีเสียงดังได้ขนาดนี้ จิ้งหรีดที่เขาเลี้ยงกันก็มีจิ้งหรีดทองคำ จิ้งหรีดทองแดง จิ้งหรีดบ้าน หรือที่มักเรียกกันว่าสดิ้งค่ะ จิ้งหรีด หรือจึ้งหรีด หรือจังหรีด หรือว่า cricket C R I C K E T นะคะ บางที่ก็ยังเรียกกันว่า จิ้งกุ้ง หรือจิ้งโกร่งด้วยค่ะ ความจริงแล้วจิ้งโกร่งก็เป็นชื่อสายพันธุ์ด้วยนะคะ เหมือนจิ้งหรีดทองคำหรือทองแดงค่ะ แต่พอเป็นจิ้งโกร่งก็จะเรียกว่าจิ้งโกร่งสั้นๆกันมากกว่า จิ้งหรีดเป็นแมลงที่มีขนาดลำตัวปานกลาง เมื่อเทียบกับแมลงโดยทั่วไป มีปีกสองปีกคู่นะคะ แต่จะเห็นกระโดดไปมามากกว่าบิน จิ้งหรีดตัวผู้มีอวัยวะพิเศษสำหรับทำเสียง เป็นฟันเล็กๆ อยู่ตามเส้นปีกตรงกลางๆของปีกนะคะ เขาจะใช้กรีดกับแผ่นทำเสียงที่อยู่บริเวณท้องปีกของปีกอีกข้าง แต่จิ้งหรีดตัวเมียจะไม่สามารถทำเสียงดังได้นะคะ ตัวผู้ที่เอาปีกมาถูกันทำให้เกิดเสียง ก็เพื่อเรียกร้องความสนใจ จากจิ้งหรีดตัวเมียค่ะ ถ้าเราสังเกตเสียงของพวกเขาดีๆ จะมีความดังเบาแตกต่างกันนะคะ คือเสียงจะดังเมื่อตัวเมียเข้าหาในพื้นที่ของตัวผู้ และตัวผู้จะเดินไปรอบๆตัวเมียประมาณ 2-3 รอบ ช่วงนี้เสียงจะเบาลงค่ะ สัตว์แต่ละชนิดเขาก็จะมีการสื่อสารและการจีบกันที่แตกต่างกันไปนะคะ นกหลายชนิดก็จะส่งเสียงและเต้นรำ โลมาปากขวด ตัวผู้ก็จะจับกลุ่มว่ายน้ำและกระโดดขึ้นสู่ผิวน้ำสูงๆพร้อมๆกัน ที่น่าสนใจก็คือ แมงป่องตัวผู้จะเสี่ยงชีวิตเข้าไปขโมยเหยื่อที่ติดอยู่ในใยแมงมุม คือแมงมุมบ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีพิษนะคะ แต่ในอีกหลายๆประเทศ พิษของแมงมุมรุนแรงมากค่ะ เราเลยเห็นแมงมุมเป็นผู้ร้ายในหนังบ่อยๆ นอกจากสไปเดอร์แมนเท่านั้นมั้งคะ ที่เป็นฮีโร่ และกลับมาที่เรื่องของจิ้งหรีดของเรากันดีกว่านะคะ จิ้งหรีดถือเป็นแมลงธรรมดาที่พบได้ทั่วไปทั่วโลก โดยเฉพาะในเขตร้อนชื้นนะคะ มีอยู่ประมาณ 900 ชนิดกันเลยทีเดียว ในประเทศไทยก็พบได้หลายชนิดนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ถือว่าจิ้งหรีดเป็นแมลงศัตรูพืชค่ะ เพราะจิ้งหรีดกัดใบไม้ เรียกว่ากินพืชผักชนิดต่างๆเป็นอาหาร แล้วก็ออกหาอาหารในเวลากลางคืน คนก็จะไม่เห็น ตื่นมาอีกที ผักใบโกรนหายไปกันหมดแล้ว จิ้งหรีดจะขุดรูอยู่ในดินหรือทรายในที่ที่เป็นพุ่มหญ้า แต่ก็มีจิ้งหรีดบางชนิดนะคะ ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ด้วย และคนเราก็เริ่มหันมากินจิ้งหรีดกันตอนไหน คงบอกยากนะคะ ที่แน่ๆก็คือ คนเรากินแมลงกันมาตั้งแต่หลายพันปีก่อนนะคะ เช่นสมัยพระเยซูก็มีบันทึกถึงญาติของพระองค์ก็คือยอน กินแมลงและน้ำผึ้งป่าเป็นอาหารค่ะ แต่จากที่พี่อังลองไปค้นหาข้อมูลดูนะคะ ก็พบว่ามนุษย์เรากินแมลงกันตั้งแต่สมัยล้านปีก่อนเลย แล้วก็ยังกินกันต่อมาจนถึงสมัยกรีกและโรมัน ชาวกรีกยกให้จักจั่นเป็นขนมขบเคี้ยวชั้นสูง และยังบอกว่าตัวอ่อนแมลงเต่าทองคืออาหารชั้นเลิศ แต่ต่อมาเมื่อมนุษย์เริ่มลงหลักปักฐานไม่เร่ร่อนไปเรื่อยๆ แมลงก็ถูกลดบทบาท กลายเป็นศัตรูของเกษตรกรสวนผักค่ะ แต่ถ้าเราไปเดินตลาดตอนนี้ เราจะเห็นแมลงทอดวางขายเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ก็กำลังมีให้ส่งเสริมกินแมลงเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย และยังมีส่วนช่วยลดโลกร้อน เพราะเป็นการลดการก่อก๊าซเรือนกระจก และมลพิษที่เกิดจากการเลี้ยงสัตว์เพื่ออาหารค่ะ เรียกว่าเป็นอาหารแห่งอนาคต เพราะว่าแมลงที่มนุษย์กินได้ ไม่มีส่วนไหนเหลือทิ้งเลยนะคะ เมื่อเทียบกับวัวที่คนเรากินได้หรือใช้ประโยชน์จากวัว1ตัว คือใช้ไปประมาณ 40% เท่านั้นเองค่ะ ที่เหลือก็คือทิ้งไปเยอะกว่านะคะ พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกตัวให้แปลกและแตกต่างอย่างอัศจรรย์ และสั่งมนุษย์ให้เป็นผู้ดูแลค่ะ และในวันหนึ่งที่แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆก็จะนำพาพวกมันไป